ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี ดี เจ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B-Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือหนึ่งมือสองของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึงประมาณ สองพัน ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเค ทุกคนมาลุ้นกันรอบนี้จะได้เล่นสายอะไรกันนะ เมื่อกี้ผมไปปลดล็อกตัวละครมาเพิ่มแล้วตัวหนึ่ง รู้สึกว่าการที่จะ random ตัวละครพวกเนี้ย ถ้าเกิดเรา ไม่มีการปลดล็อกมันก็จะโอกาสออกน้อยขึ้นพวกนี้นะ ฉะนั้นในพวกเพชรสีม่วงๆพวกเนี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆจะ ใช้ยังไงเอามาปลดล็อกตัวที่เพื่อนๆอยากเล่นนะฮะ เมื่อกี้ผมจำไม่ได้ละไปปลดล็อกตัวอะไรมา farming กันไปเรื่อยๆ มันดันได้ไอตัวพริกไทยซ้ำในจากกล่องแม่งเงยโคตรสวยนะ skill cri healing แล้วก็ freeze แล้วก็ shield โดนแบนอ่ะเมื่อกี้ผมปลดล็อกไอ้คุณพี่นักบวชนี่แหละ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเขาเลยก็แล้วกันนะไอ้นี่ก็จะมีการแปะ wound แล้วก็เป็น magic physical กับ damage เป็น ulti โอเค ถ้าเกิดเลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบสาม ก็จะแปะ wound ทันที โอเค อ่ะ เอามา เอามา เดี๋ยวผมจะไปสาย wound แล้วก็ ulti อะไรพวกนี้ก็แล้วกันนะ ไอ้นี่ได้เงินเลย ไอ้นี่ได้เงินรอบละ สามสิบ ไอ้นี่ทุกครั้งที่ refresh จากประมาณ ยี่สิบ ก็จะเหลือ สิบห้า โอเค ไม่เอานะ เอาเจ้านี่ มันจะได้เงินไปทีละนิดเรื่อยๆ รอบละ สามสิบ แล้วก็รอบแรกผมจะเก็บเงินไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เฮ้ย แต่ว่าไอ้ Attack Boost นี่น่าสนใจทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย Attack Speed ตัวนี้สูงซะด้วย เอามาครับผม เอาละ เอาละ ไอ้ตัวนี้ถ้าไม่ตายจะมาไวขึ้น เอามา อยากได้แล้ว แล้วก็ถ้าเข้าสู่สถานะเร็กก็จะแปะ wound รอบหน้าเอาชิ้นนี้นะ เอาเลยดีกว่า เอ๊ะ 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 รอบหน้าก็จะเอา wound Attack โอเค ดอกบงดอกเบี้ยอะไรไม่ได้เก็บแล้วว่ะ ตัวละครตัวนี้ talent ของมันก็คือถ้าเกิดเลือดเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเข้าสู่สถานะเร็กทันทีถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวไปอ่านกันอีกรอบนะ โอเค เนี่ยเข้าสู่เข้าสู่สถานะเร็กแล้ว damage ของผมก็จะเพิ่มขึ้นเป็นรูปแบบ boost แล้วก็ตีไป เรียบร้อยเกือบแตก ถ้าเกิดแพ้เมื่อกี้อายนิดนึงนะ เพราะเขาไม่ได้ซื้อของเลย โอ้โห ถ้าเลือดศัตรูต่ำกว่า สามสิบสาม อ๋อ เลือดศัตรูไม่ใช่เรา โอเค ถ้าเลือดศัตรูต่ำกว่า สามสิบสาม ก็จะแปะ Wound ทันที ประมาณ ห้าสิบ กว่าหน่วยพวกนี้ โอเค ดี so good มา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Max เอช พี ของ Spirit ตรงนี้นะ สายที่ผมเล่นก็จะเป็นโจมตีกับ Wound แล้วก็ ulti มีสายโล่ป่ะเนี่ย คุณพี่จังเกิลแนทเป็นตัวกลางเกมถึง late game พวกนี้นะ คือผมทำยังไงก็ได้ให้เลือดอีกฝั่งหนึ่งเหลือต่ำกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ไวที่สุด เขาจะได้โดน Wound ใช่ไหม ต้องเล่นอย่างนี้เนาะตรงนี้ งั้นก็จะต้องเอาเป็นพวก pre Wound เยอะๆ พวกนี้ Spirit Contract อันนี้แปะพิษ แปะพิษผมคงจะไม่เอานะ เอา Spirit Contract ในรูปแบบเลือดเพิ่มขึ้น โอเค อันนี้ทุกๆ เอช พี สามร้อย Energy ก็จะรีไวขึ้น อันนี้จะได้เลือดเพิ่มขึ้น สิบห้า สำหรับ Branch Base Attack อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาเจคนนี้จะเป็นพวกสายติดพิษ แล้วก็เป็นสาย Dodge โอเค พอเลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะแปะ Wound หนักๆ อืม ถ้าไม่ตายไม่ค่อยแรงนะ ตัวละครผมเลือดจะไม่เยอะ แล้วก็ตัวนี้ผมขอเป็น refresh อันนี้ เอช พี share เอาไป อันนี้ dodge dodge ผมคงจะไม่ได้ใช้นะสำหรับตัวนี้นะ อันนี้แปลงเลือดไปเป็น wood มันก็ดีเอามา สายพิษผมคงไม่ได้เล่น อันนี้เดี๋ยวเอาเร็กเพิ่ม โอเค เจ้าสปิริตของผมค่อนข้างจะตัวอ้วนเล็กน้อย อย่าใช้คำว่าอ้วน แม่งตัวโคตร ตัวโคตรเล็กเลยนะ โอเค เลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะโดนวูดอัดหนักๆแบบนี้ ไอ้นี่ชนะไม่แปลก เพราะว่าเขาเป็นสาย late game นะ ไอ้นี่ skill ที่สี่ก็จะราคาเหลือ หกสิบ เอามา อืมฮึ อยากได้ไอ้ uplifting ยังไม่มาเลยนะ ตอนนี้เลเวลของเพื่อนๆก็เลเวลหนึ่งกับสองโดยประมาณยังไม่เยอะกัน อันนี้ป้องกันการเสียเลือดอันนี้ดีนะ Heaven Badge ตอนอยู่ในสถานะ Fury Energy จะรีไวขึ้น Attack Share เอาเลือดมา Dodge ตรงนี้ไม่เอานะ ไอ้นี่แปะ Wood ไป เอช พี Frenzy แล้วก็เอาสาย Branch ของ Poison Attack แล้วก็เอา Attack Charge Uplifting เอามาครับ อยากได้ Attack Wood เอามาครับผม เอาละตะบะเริ่มแตกนะ เงินเงินไม่ค่อยมีอยู่เนี่ย ยิ่งผมตีไว Damage ของผมก็จะยิ่งสูงขึ้น ยิ่งแปะ Wood ได้ง่ายขึ้น โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปรอบหน้าจะต้องพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะเอา ดอกเบี้ย ห้าสิบ นะ เพราะว่าผมไม่ได้หวังแค่ต้นเกมเท่านั้น ผมหวัง late game อันดับหนึ่งครับผม Attack Speed ตอนนี้ยังไม่เยอะพอ Damage ยังไม่เยอะพอ อันนี้เป็น Vanguard อันนี้ตีแล้วแปะ Wood อันนี้ตีแล้ว ulti มาไวขึ้น อืมฮึ จริงๆ Vanguard เป็นอะไรที่ดีสำหรับผม แล้วก็รอแล้วกันนะฮะ รอบหน้าน่าจะเอา Fury Attack ตรงนี้ ตัวผมต้องเน้น Damage ดิบๆพวกนี้นะ คุณป้าหมอพิษยังไง โอเค ดูทรงแล้วผมน่าจะสู้ไม่ได้ โอเค สู้ได้เฉย Attack Speed สี่จุดสาม ยังน้อยไปนะ Vanguard ประมาณ สามร้อย หน่วย อืมฮึ Fury Attack เอ่อ เอช พี Share แล้วก็ทุกครั้งที่ ulti ก็จะแปะ Wood ไอ้นี่เร็กแล้วแปะ Wood เอาเร็กแล้วแปะ Wood ก็แล้วกันนะ แล้วก็เจ้านี่จะเป็น เอช พี เพิ่มขึ้นดีไหม เอา Refresh โอเค เงินไม่หาย อยู่ในสถานะ Fury ก็จะแปะ Wood เอามา โอ้ตัวนี้ก็เอาเลือดมาเป็น Wood โอเค ผมจะต้องเลือกตาเดินที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเลือดลดให้ไวที่สุด เอ้ยทำไมเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยวะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย ผมไม่มีฮิวเลยเหรอวะ ทำไมเลือดผมไหลเยอะจัง Damage อ๋อ Damage เขาสูงด้วยนะฮะ เมื่อกี้เลือดไหลเป็นน้ำเลยแม่ง ติด Wound ก็ติดเยอะ เยอะกว่าผมอีกเนี่ย Fury Attack ตรงนี้ไม่เอานะฮะ ไอ้นี่จะเป็น Damage Mastery จริงๆมันดีมากๆ ก็คือ Damage จะแรงขึ้น อยู่ในสถานะ Fury จะติด Wound แล้วก็เอาเป็น Fury Attack ตรงนี้นะ Uplifting ขอหน่อยก็แล้วกันของดีนะ ตอนนี้ผมอยากได้ skill อันเนี้ยเพื่อนๆ เนี่ย Attack Boost เพียวๆ อย่างเงี้ยอยากได้ มันยังไม่มาเลยนะ โอเค ตาลุงตัวนี้เป็นตัวสาย late game นะ เพราะว่าเลือดเขาจะเพิ่มไปทีละ ยี่สิบห้า เรื่อยๆ ต่อรอบ ถ้าเกิดคุณยืนกลางเกมอย่างนี้ไม่ค่อยได้ คุณก็น่าจะลำบากนะฮะ ไอ้นี่ถ้าเกิดมีสปิริตอยู่ในสนาม ulti ก็จะแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันดี เอามา เอา เอช พี Share ครับผม เลือดสปิริตจะได้อยู่นานขึ้นนะฮะ Uplifting เอามาครับผม Attack Boost เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้า โอเค good ไอ้นี่ผมเสียดาย Dodge Wood ตรงเนี้ย อยากได้มัน สี่สิบ เอากดมาแล้วกัน เพราะว่าไอ้เงินที่ลดไป หกสิบ ต่อรอบอะ ถ้าเกิดขึ้นรอบใหม่มันจะหายครับผม เสียดายไม่ใช่อะไร ถ้าผมติดคริผมแตกเรียบร้อย แปดร้อยเก้าสิบ หน่วย Damage ห้าสิบแปด แต่ผมตีไว โอเค เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน ไอ้นี่ถ้าเกิดฮีโร่ level up จะได้เงิน ไอ้นี่ก็คือ ไม่โอนะ ผมไม่ต้องการเติมเลือด ตอนนี้ผมต้องการตังค์ เอาตังค์มา ไอ้นี่ได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เอาดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ไอ้นี่เพิ่มเลือดของสปิริต ไอ้นี่เลือดสปิริตเพิ่มขึ้น เอามา จะได้มารับ damage ให้ผมได้นะ อ่า Defense Mastery เอามาครับ ผมจะได้ตีแรงขึ้น แล้วก็ตรงนี้เหลือ สี่สิบ หน่วย เอามาเพิ่ม Dodge ก็แล้วกันเนาะ เอามาให้อีกฝั่งหนึ่งหลบยากขึ้น โอเค Attack Boost รอบหน้าเดี๋ยวเอา เอาดีไหมอ่ะ รอบหน้ารอบหน้าเอาดอกเบี้ยผมต้องการดอกเบี้ยตอนนี้ ยังไงผมก็นำอยู่ ยังไม่ต้องรีบนะฮะ ดอกเบี้ยสิบ ดอกเบี้ยยี่สิบห้าสำหรับผมมันเยอะครับผม ตอนนี้ wood ของผมยังไม่เยอะมากแต่ว่านี่นี่ key ของผมคือตัวนี้ เจ้า สปิริต ยิ่งเลือดเยอะผมก็จะยิ่ง save damage ได้ดีขึ้น ไม่เอาตรงนี้ ทุกครั้งที่ตีมีโอกาสแปะ wood เอามา อันนี้เอาอีกฝั่งหนึ่งหลบได้ยากขึ้น แล้วก็รอครับผม ผมจะเอาดอกเบี้ยมาทีละประมาณ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ได้มาตรงนี้อีก สามสิบ ผมจะได้มาทีละหนึ่งร้อย แล้วก็ดอกเบี้ยอีก ห้าสิบ ร้อยห้า แล้วก็ได้เงินมาประมาณ สามร้อยห้าถึงสี่ร้อย ผมจะมีเงินประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยประมาณต่อรอบ และผมก็จะสามารถซื้อ skill ได้เกิน สี่ skill และผมก็จะได้ save เงินขึ้นนะฮะ ตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้ โอเค good เขาโดน wood ไปร้อยหนึ่งทุกคนเอาแล้ว มามามาเริ่มจะโหดละ สปิริตยังไม่แตกด้วยเห็นปะ เนี่ย เอ็ม วี พี ของผมเลยเว้ย ทุกครั้งที่มีสปิริตอยู่ ulti จะแรงขึ้นเอามา refresh ulti แรงขึ้นเอามา เอาเลือดสปิริตครับผม อยากได้ wood อยากได้ไอ้ pre battle wood นะฮะ ไอ้นี่ energy รีไวขึ้น Time Cruise so good เอา pre battle wood ครับผม แล้วก็รอบหน้าน่าจะเอา อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน คุณพี่กอบลิน เออ เจอสปิริตผมโตอ้วนๆ เพื่อนๆ เลือดเท่าไหร่ เพื่อนๆเดาดิ เลือดพันหกโอเค ผมชนะอยู่แล้วนะ เรียบร้อย ผมแปะ wood ใส่เขาห้าร้อยกว่า แต่มันเพิ่งเริ่มนะฮะ ไอ้นี่ถ้าไม่ตายมาไวขึ้น ไอ้นี่จะได้สาย wood ผมเอาสายนี้แล้วกัน ไอ้นี่ถ้าไม่ตายจะมาไวขึ้น ไอ้นี่ถ้าไม่ตายจะแรงขึ้น ผมจะเอาถ้าไม่ตายมาตรงนี้ ผมอยากจะได้ไอ้ base attack ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาห้ามหลบอีกฝั่งนึง แล้วก็ Fury Wood แล้วก็ Time Cruise ไอ้นี่ Damage จะเพิ่มขึ้นตอนช่วง ห้า วิแรก ไอ้นี่ก็น่าสนใจ เก็บเอาดอกเบี้ย แล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันนะ รอบหน้า คุณป้าพิษยังไงพ่อหนุ่ม ผมน่าจะชนะนะ ผมคิดว่านะ เลือดผมไหลเป็นน้ำเลยว่ะ แต่เอาไงไอ้นิ้ง เออ Damage ของผมค่อนข้างที่จะโอเคละตอนนี้ Damage ปกติดิบๆ พันห้านะ เดี๋ยวจะให้หนักกว่านี้อีก ผมตีไวไง เออ หกจุดสอง วินะ วามไทม์เฟรนซี่จัดมา เอช พี Strike ผมไม่ได้ใช้เลือดผมไม่ได้เยอะ ไอ้นี่สถานะ Fury จะอยู่นานขึ้นไม่เอานะ ไอ้นี่ถ้าเกิด ulti ก็จะแปะ Wound เอามาพ่อหนุ่ม เอาดีไหมทุกคน อยากได้ตัวนี้อีกสักทีอ่ะ เอามาสิครับรออะไร แล้วก็รอดอกเบี้ยนะฮะ Damage เริ่มต้นของผมจะบวกไปที่ประมาณ สี่สิบ หน่วย Damage เจ็ดสิบสอง เริ่มต้น ห้า วิ โอเค น่าสนุกจริงๆ เลือด พันเก้า บอกไว้เลยว่าขนมครับผม เรียบร้อย Damage พันสาม ภายในยังไม่ถึง ห้า วิ เอาแล้ว เอาแล้ว มา เอาแล้วว่ะ เอา refresh แล้วก็เอาเลือด สปิริต เพิ่มขึ้น ไอ้นี่ damage เพิ่ม แปดสิบห้า วิแรกเอามาสิครับ ตรงนี้จะเอายังไงดี ไม่เอาอะไรดีไหม ไม่เอา ถ้ามีสปิริตอยู่ก็จะแปะ Wound ทุกๆสองวิเอามา ไอ้นี่สปิริตจะเพิ่ม damage ให้จริงๆมันก็เหมือนจะดีนะ ไอ้นี่เอาหลบไม่พ้นดีกว่า ผมไม่ได้เล่นสายสปิริตทุกคน ฉะนั้น เอาแค่มายืนแทงก็พอไม่ต้องทำ damage นะ damage มานี่ หนึ่งร้อยสิบสอง โอเลขสวยจริงๆนะ ผมชนะอยู่แล้ว หนึ่งหนึ่งสอง เรียบร้อย สามพันสองร้อย damage ภายในไม่เกิน ห้า วิแรก ไอ้นี่ก็แปะ Wound ไป เอาหลบไม่พ้นไปเลย ไอ้นี่ก็คือ ulti มาไวขึ้นเอามา ผมไม่ต้องหลบแล้วอะ Spirit Damage ไม่ต้องการแล้วนะฮะ ulti แรงขึ้น ไอ้นี่ ulti มาไวขึ้นผมไม่ต้องการนะ ตีแล้วมีโอกาสแปะ Wound เอามา แล้วก็รอครับผมรอดอกเบี้ยนิดนึงแล้วกันนะ อยากได้พวก Pre-Wood ยังไม่มาเลย อุ้ยสปิริตอย่างอ้วน ทำไมมึงตัวอ้วนอย่างนี้ ไอ้แมวอ้วน โอเค เรียบร้อย ผมตี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตั้งแต่ ห้า วิแรก โอเค refresh ไอ้นี่ยิ่งมีเลือดเยอะ damage ของผมทุกๆ สี่ร้อย เลือดที่ยังมี ผมจะมี damage เพิ่มขึ้น ถามว่าดีไหม มันดี มันดี อันนี้สถานะ Fury ก็จะมี damage ออกมาเพิ่มไม่เอานะ Refresh ไปนิดนึง ผมอยากได้พวก Damage ไม่มาเลยว่ะ เอาเลือดมา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเล่นอะไรเนี่ย เอา เอา Fury มา โอเคมา Attack Boost ไม่ทัน โอเค เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Attack Boost นะ แม่งเอ้ยเห็นสปิริตตัวอ้วนอย่างนี้แล้วมันรู้สึกอุ่นใจยังไงก็ไม่รู้ มันป้องกัน Damage Share สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญเลือดมันตั้ง สองพันเจ็ดร้อย ไอ้นี่จะได้เลือดเยอะขึ้นอีก เอา Attack Dip นะฮะ Refresh ถ้าหลบได้ก็จะแปะ Wood ไอ้นี่ตีมิส เอา Attack Charge ไอ้นี่ป้องกัน Magic Defense ไอ้นี่ถ้าหลบได้ก็จะสวน ไอ้นี่อยู่ในสถานะ Fury จะโดนตีเบาลง เอา Fury Release Vanguard Vanguard เดี๋ยวขอเป็นรอบหน้านะ เพราะว่า Damage ของผมมันเยอะ ฉะนั้นมันคุ้ม โอ้ Thunder Loop ทุกคน skill Thunder Loop เป็นอะไรที่แรงมากๆ ผมอยากได้ Vanguard มา ผมจะต้องมี skill ทองอ่ะ ไม่งั้นผมสู้เพื่อนไม่ได้นะ ไอ้นี่ถ้าเกิดได้ ulti อีกฝั่งหนึ่งก็จะติด stun เอามา เดี๋ยวต้องไปหา skill สีทองกันนะ อืม อ่ะเดี๋ยวเหลือไว้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่มี skill ทอง ฉะนั้นผมจะสู้ยากเนี่ยเขามีเจ้า Fearless Combo ทุกคนแล้วเนี่ย เนี่ยตอนนี้เหลือสี่คน เขามี skill ทองทุกคน ผมมีโอกาสแพ้สูงมาก อืม เอาล่ะคุณพี่จังเกิลแนทยังไง โอ้โห สปิริตตัวอ้วนเหมือนผมเลย เอาไงเนี่ย โอเค ชนะ so good ยังไม่เพียงพอนะ เอาเลือดมา สถานะ Fury อยู่นานขึ้นเอามา แทมครูซ so so good ผมต้องการ skill สีทองตอนนี้นะ เอา Fury Release แล้วก็ Damage Mastery ตอนนี้เหลือทั้งหมด สี่ ท่าน มี skill สีทองกันหมดแล้ว ไอ้หมิงยังไม่มีอันดับหนึ่งแต่ไม่มี skill ทองเอาแล้ว จริงๆผมเสียเปรียบนะเนี่ย นี่คือผมกำลังจะแพ้นะ โอเค หลบ สี่สิบเก้า ไอ้เหี้ยมหลบโคตรเยอะ แต่ว่า Vanguard damage ของผมมันหลบไม่ได้ เนี่ย เห็นไหม damage ห้าพัน กว่า สปิริตแตกครับผม ต้องการ skill สีทองตอนนี้ ไม่เหลือเงินเลย skill ทองจ๋า ขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่งสาย เอาแล้ว ผมต้องการดาบ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเอา Fearless Combo มาแล้วผมน่าจะมีโอกาสสู้ได้ รอบต่อไปจะเจอคุณป้าพิษ ผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าแกมี Fearless ทุยไม่ใช่ Endless Thunder โอเค ผมน่าจะไม่รอดทุกคน แต่ถ้าผมมี Fearless Combo ไม่แน่ โอเค มาละ ตอนนี้เหลือทั้งหมด สาม คน ผมจะใส่ให้สุดไปเลยนะ อันติแล้วแปะพิษ ตีถ้าไม่ตายมาไว Fury อยู่นานขึ้น อันติแรงขึ้น Dodge ไม่ต้องการนะ อ่ะ เอา Fury แล้วก็ตีแรงขึ้น โอเค ถ้าผมแพ้ผมก็แพ้เลยแต่ผมมี skill สีทองแล้วผมมั่นใจว่าผมน่าจะพลิกสถานการณ์ได้นะ มาคุณพี่ Assassin Blade เมื่อกี้ผมแพ้เขาแต่รอบนี้ไม่แน่แล้วล่ะ เพราะผมมี Double Attack นะ แบบนี้ โอเค มา แล้วก็ต่อไปเจอคุณป้าพิษ ผมก็ยังมั่นใจว่าผมน่าจะสู้ได้ อันติมาไวขึ้น Damage หนักขึ้น อันนี้ ulti แล้วแปะพิษไม่ต้องการนะ เอาหลบแล้วแปะ Wound ผมต้องการค่า Wound แล้วก็เอาโจมตีมา รอบนี้ใครโดนโจมตีก็แตกหมดเลย ผมคิดว่าผมน่าจะชนะได้ ผมมีเจ้านี่ แต่ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมาเพิ่มนะ เพราะว่า Endless Thunder มันก็โหดชิบหายอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ มาดูกันนะ คุณป้า เฮ้ย เจอ Assassin เหมือนเดิมว่ะ โอเค ผมมีโอกาสชนะทุกคน เออ ถ้าเจอตัวเดิม ไม่กลัวครับผม เพราะผมเพิ่งชนะคุณมาเมื่อกี้นะ โอเค เหลือผมกับเขา ผมเอา Attack Boost แล้วก็เอา Energy มาไวขึ้น แล้วก็เอา Attack Miss มันจะหลบพ้นแต่ว่ามันน่าจะมันหลบไม่พ้นอยู่แล้ว เอาเลือดแล้วกัน แล้วก็ Energy มาไวขึ้น แล้วก็เอา Damage ช่วยโจมตี ดีไหม เอามา Damage ห้าสิบ ก็ยังดี อันนี้คือ Damage สิบเอ็ด ผมชนะเขาเลย และเขาก็จะชนะผมเลย มาลุ้นกันนะ แต่ว่าผมชนะเข้ามาสองตาติดแล้วรอบนี้ ผมก็น่าจะชนะอีกนะ ผมน่าจะชนะ มาคุณพี่ Assassin ยังไง ปุ้ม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  โอเค เลือดเขาไหลเป็นน้ำ และผมก็เช่นกันนะ เรียบร้อย number one ครับผม เขาโจมตีไวกว่าผมพอๆกันเลย damage เขาสูงกว่า แต่ว่าตัวที่รับ damage ของผมมันเยอะ นั่นก็คือตัวเจ้าสปิริตตัวนี้นี่เอง บอกแล้วว่ารอบนี้ Spirit is เอ็ม วี พี นะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ number one เรียบร้อย บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้